โหคู่นี้เขาบอกว่าคือเซอร์ไพรส์ไม่ไหวแล้วเมื่อวานนี้น้องมิวศุภศิษฏ์คุกเข่าขอน้องตุลแต่งงาน
น่ารักมาก
น่ารักจริง
น่ารัก
ในคลิปน้องตุลบอกอย่างนี้เลยบอกว่าเขาคิดเอาไว้แล้วถ้าวันไหนมิวคุกเข่าขอแต่งงานเขาก็จะคุกเข่าเหมือนกัน
เออ
ต่างคนต่างขอกัน เขาพูดเลย น่ารักมากมีเสียงให้ฟังไหม มีเสียงให้ฟังไหม
เฮ้ย
เซอร์ไพรส์มาก
พี่มิวที่เราไปเจอที่
แต่งงานกันนะครับ
พี่มิวพี่ตุล โหเฟิร์นแบบทำถึงมากแบบ
ยืมแหวนหน่อยครับขอยืมแหวนหน่อยดิ
ขอยืมแหวนหน่อย ไม่ได้ใส่ไปเลยอ่ะ
ขอยืมครับ
อะไรอ่ะ
ก็เคยคิดว่า ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้แต่เคยคิดว่าถ้ามีวันนี้ผมจะคุกเข่าด้วยครับ
โอ้
นี่บอกแม่ยังอ่ะ
ดูดิ
อะไรนะ
บอกแม่หรือยัง
ตอนแรกจะบอกแม่วันนั้นแต่ว่าจังหวะไม่ค่อยดี เดี๋ยวไปบอกพรุ่งนี้
โอ้ย
โอ้ยเขินแทนอ่ะ
ดีใจจังเลยอ่ะดีใจแทนคู่นี้จริงๆเลยนะคะ
โอ้
ก็เมื่อวานแน่นอนเลยนะคะน้องมิวศุภศิษฏ์นะคะก็คุกเข่าขอแฟนหนุ่มนะคะแต่งงานเรียบร้อยแล้วน้องตุลภากรนั่นเองนะคะแน่นอนเป็นอีกหนึ่งคู่ที่อย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วว่าเขาเนี่ยเป็นคู่รักที่ก็เปิดตัวกันมาด้วยความน่ารักนะคะแล้วก็รู้จักกันมานานพอสมควรไปไหนเขาก็จะหวานกันที่วันเกิดที่ผ่านมาของตุลเขาก็ลงภาพสวีทน่ารักมากแล้วมิวเนี่ยเป็นคนที่คลั่งรักมากเลย
อ่าฮะ อืม
เดานะ
จ้ะ
สาเหตุที่เขาคุกเข่าขอแต่งงานเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะว่า
เดี๋ยวน้องมิวจะบวชแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวน้องมิวจะบวชแล้วนะคะ แล้วยังแซวเลยเพราะว่าวันก่อนนะ ได้ไปเดิน Bangkok International Fashion Week แล้วเจอกันน้องตุลเนี่ยเดินแบรนด์ก่อนพี่น้องตุลเดินแบรนด์ หมู
อืม
ของพี่หมูอาซาว่านะคะส่วนบุ๊คโกะเดินแบรนด์ของพี่สิทธิ์ 27 Friday ก็ยังบอกไงว่านี่ถ้าจะแต่งอ่ะเดี๋ยวแซวเลยนะวันนั้นน่ะเราแต่งหน้าด้วยข้างๆกันถ้าจะแต่งอ่ะพี่จะต้องเป็นพิธีกรนะอ๋อยังแซวเลยแล้วยังแซวเลยว่าไงว่า
เออ
บวชแล้วเบียดอะไรเปล่าเฮ้
เนี่
คือน้องเรายังแซวน้องอยู่เลยวันนั้น แล้วเมื่อวานก็ได้เห็นภาพนี้นะ ก็แสดงความยินดีกับทั้ง มิวแล้วก็ตุลด้วยนะคะ เขาเป็นคู่ที่น่ารักจริงๆเวลาเขาไปไหนมาไหนทำงานอะไรด้วยกันเนี่ย เป็นคู่ที่แบบว่าน่ารักอีกหนึ่งคู่เลยนะคะ
จริง
เพราะฉะนั้นนะคะบอกตรงนี้เลยนะคะ ว่าขออนุญาตเป็นหัวหน้าด้อมคู่นี้อีกหนึ่งคู่นะนอกจากคู่ของแม่แอฟและนนกุลแล้วนะคะ
จบ ใช่
นี่
เขางานดีทั้งคู่เลย
มิวตุล คือไม่ได้คู่แรกหรอก คือเรารู้อยู่แล้วว่าเขาคบกัน แต่ว่าอย่างที่บอกว่าเวลาใครคบกันแต่เราต้องเขาเรียกว่าไงอ่ะ ให้เกียรติเขาพูดก่อน เพราะว่า
เนาะ
เพราะว่าอะไร เพราะว่าน้องมิวกับน้องตุลเนี่ยเขาก็มีเพื่อนหลายกลุ่ม และดันมีเพื่อนกลุ่มเดียวกับพี่ก็เลยสนิทเดียวกันเพื่อนกลุ่มที่นิวยอร์กอ่ะ
อืม
ก็เลยรู้จักกัน ก็เลยได้คุยได้รู้จักกันอะไรเงี้ย เขาน่ารัก
อืม
เนี่ย ก็น่ารักอย่างนี้เลยในจอนอกจอก็เป็นแบบนี้แหละ
หวานไหมไม่หวานไหมเพราะเวลาเขาลงรูปเขาฉ่ำมากเลยแบบหวานฉ่ำมากเลยแฟนคลับ
โถฉันจะบอกเลยว่าในรูปแค่นี้ตัวจริงหวานกว่านี้อีกเยอะจ้ะ
อืม
โอ้ย
ฉันพูดแค่นี้แหละนะคะ
โอ้โห
ก็ support คู่นี้เลยนะคะ
นะ
ก็ยังยืนยัน เพราะว่าเกิดแต่งจะไปร่วมงานแน่นอน
น่ารักมาก
ต้องไปไม่เชิญก็จะไปค่ะ
ที่สุด
รอลูกนี่แหละ
น่ารัก หนูเหรอโหนานเลยแม่
<laughs>
หายากเหลือเกิน
ไม่ยากหรอกเดี๋ยวก็เจอ
นะ
เลือกเยอะไงเลือกเยอะ
จริง
อ่ะ
ไม่รู้จะเอาชาติไหนดี
<laughs>